โอ้โหเป็นก็เขาเรียกว่าเป็นจุดที่ต้องมาก็มาเป็นจุดนี้ก็ทริปนี้ค่อนข้างที่จะประทับใจมากก็มากับชุดทีมของรถรถเป็นเล็กแนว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  ออฟโรดนิดหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเพื่อนๆก่อนแล้วกัน ว่าสนามบินเปิดแล้วแต่ว่า อ่าแล้วโดยเฉพาะช่วงนี้โควิดด้วยอะไรด้วยใช่ไหมอ๋อโอเคโอเค แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปอ๋อประมาณนี้นะ เยี่ยมชมได้นะก็เป็นตอนนี้คือสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อากาศก็กำลังดีนะ ก็ อันนี้น่าจะเป็นจุดท้ายๆที่ว่าเราไปทริปกันแล้วนะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยจอเป็นไงบ้างวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ร้อนมากเลยครับผม
แต่ว่าอากาศดีนะก็
อบอากาศดีครับอากาศดี
ระหว่างทางก็ไปเจอฝนนิดหน่อยแต่ว่าทางที่เรามาค่อนข้างเป็นทางแบบจะเป็นกึ่งฝุ่นหน่อยนะกึ่งฝุ่นถึงก็เป็นแอปเป็นเป็น adventure หน่อย
เจอเจอฝนนิดหน่อย ใช่เป็น เป็น ใช่ adventure
อ่าก็มีทางเรียบทางอะไรค่อนข้างสนุก
จะเป็นออฟโรดสักนิดนึงกึ่งกึ่ง
ออฟโรด สักนิดหนึ่งนะเล่นโค้งเล่นอะไรก็เป็นทางไม่ใช่ทางปกติที่
ใช่
ที่มากันนะก็เสียดายเสียดายใครที่พลาดคลิปนี้ก็เสียดายมากก็ดูจากสภาพรถแล้วโอ้โหไม่ต้องพูดนะครับนี่อันนี้ก็เป็น Ducati Hypermotard เอ้ยไม่ใช่ดิ
Hyperstrada ครับ
Hyperstrada นะก็นี่ถือว่าเกิดมาเพื่อลุยเลย ก็มากับทีมงานของเขาเรียกว่ารวมๆกันรวมๆกันนะรวมๆกันเป็นเป็นจากยะลาด้วย
บิดไรเดอร์ใช่รวมรวมกัน
และก็จากนาราด้วยแล้วก็จากรายอที่สาม
นารา ใช่รายการที่สาม
นะก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนแล้วก็มา meeting
ใช่ครับ meeting หลังรายอ
นะ meeting ก็ถือ ใช่ meeting หลังเราใช้ความเร็วคือรถประเภทนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้ความเร็วไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
ใช่ไม่ค่อยสูง
นะก็เน้นเดินทาง
ใช่เน้นเดินทางปลอดภัย
นะ เดินทางปลอดภัยอากาศดีเลยตอนที่เรามาตอนนี้เบตงไม่มีฝนเลย
ใช่ครับ
นะอากาศก็ถือว่าไม่ร้อน
ใช่ไม่ร้อนไม่ร้อนมาก
แล้วก็ไม่มีฝนด้วยโอ้ จริงๆสนามบินเบตงนี่คือเปิดเปิดแล้ว
แต่แล้วแต่ เครื่องบินพาณิชย์ไม่
ไม่มีมาลง
ไม่ไม่มีมาลง
อาจจะเป็นเพราะโควิดหรือเปล่าแต่มีแต่มีเครื่องบินส่วนตัว
ใช่ ใช่ครับ
ใครที่มีเครื่องบินส่วน
สนาม
สนามบินเบตงได้นะครับก็ตอนนี้เบตงก็เป็นเมืองท่องเที่ยวแลนด์มาร์คที่สวยนะอันดับต้นๆของยะลาเลย กล้องตัวนี้ใครได้เข้านี่คือหล่อทุกคนนะเดี๋ยวขออนุญาตไม่ใส่แมสแล้วกันช่วงนี้จริงๆเป็นช่วงโควิดนะต้องใส่แมสแต่ผมถ่ายคลิปนะ หล่อนะนี่ก็เป็นทีมงานที่ว่าเราเล่น เอ็ม เอส เอ็กซ์ ด้วยกันนะโอเคนะครับก็ให้เขาเรียกว่า มา ดูแลนะด้วยความความเรียบร้อยนะครับขอบคุณมากๆก็หนึ่ง ก็พื้นที่โดยรอบนี้สะอาดเลยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ประมาณสี่โมงเย็นกว่าๆแล้วเกือบเกือบห้าโมงก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะไปไหนต่อ
หลังจากนี้เรา
ค่ะ
ร้อนเหรอ จะเข้าด้านในเหรอ ไม่รู้ละ ไม่ทัน ถ้าไม่ทันก็ยาวกลับ
มืดไปเปล่า
เพราะว่าช่วงนี้ที่เรามาเนี่ยมันจะเป็นช่วงกำลังแบบเคอร์ฟิวนะบางทีต้องต้องด่านส่วนใหญ่จะปิดช่วงประมาณหกโมง